สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
ผมวินอาชวินไมเคิลครับ
ผมโฟกธิติพัฒน์จันแก้วครับผม พวกเรานะครับมาจากโปรเจกต์ซีรีส์ End of Love นะครับเรื่อง
วิศวะมีเกียร์นะเมียหมอฮะ
ครับผม
ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าในซีรีส์เนี่ยผมเนี่ยห่วงน้องชายมาก
อืม
ล่าสุดผมแอบไปรู้มาว่าเขาอ่ะจะแอบผมไปเดท ซึ่งผมไม่ยอมเด็ดขาด
นี่ที่คุณมาตามจีบผมเนี่ย เพราะว่าจะไปงาน End of Love Live Fan Meeting 'Eternally ใช่ไหมในวันที่ 15 สิงหาคม ที่โรงละคร KBank สยามพิฆเนศใช่หรือเปล่า
ก็ใช่แหละ
อ่า
โอ้ไม่งอนนะ พี่อย่าลืมสิว่าเราเนี่ยนักแสดงนำทั้ง 6 คนของ End of Love เนี่ยไปกันครบเลยนะ
ครับ
จะขาดคู่เราได้ยังไง แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากเจอพวกเรานะครับ 18 กรกฎาคมนี้นะครับ เตรียมตัวจองตั๋วกันได้เลยนะครับ ที่เว็บไซต์ thaiticketmajor.com นะครับ แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทางช่องทางสื่อโซเชียลของ doconcert นะครับ ทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ Twitter เร็วๆนี้นะฮะ ยังไงก็
แล้วมาเจอกัน
มาเจอกันนะครับผม
นะครับผม บ๊ายบาย